โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ เมื่อคุณแม่น้องแพทบอกว่าอยากกินเมนูผักกูดหมกใส่ไข่
เอา
จริงน้องแพทก็ไม่เคยทำนะคะ แต่เมื่อคุณแม่อยากกินน้องแพทก็จะจัดให้เรียกได้ว่าเป็นเช้าอีกหนึ่งวันที่แสงแดดมาแต่เช้าเลยค่ะทุกคน
เรียก
แจ่มใสมากๆยิ่งเห็นลำห้วยดอกไม้และต้นไม้สีเขียวๆแบบนี้นะคะ
แล้ว
สดชื่นสุดๆที่แน่ๆคุณแม่น้องแพทเจอผักกูดแล้วไม่รอช้าเก็บเอาเก็บเอาเลยนะคะ
แต่ รีบ
พอๆกับน้องแพทเลยจ้าจริงเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ผักกูดอร่อยมากๆเลยนะคะ
เอา
ไม่เลี่ยนด้วยไหนๆตอนนี้น้องแพทกับคุณแม่ก็ได้ผักกูดเยอะแล้วนะคะ พาทำเมนูเลยแล้วกันผักกูดเสร็จนะคะ
เตรียม
ตอกไข่ลงไปตามด้วยพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็ผงนัวนะคะขอเพิ่มสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าซอยอีกนิดนึงลาหมกผักกูดใส่ไข่เราสุกแล้วนะคะ
เกลือ แล้ว เวลา
สีแดงมีด้วยมันจะน่ากินขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะแทนแทนนี่เลยทุกคน
แทน
หมกผักกูดใส่ไข่
เมื่อมี
หมกผักกูดแล้วก็ต้องมีน้ำพริกดำด้วยหน่อไม้ต้มด้วยนะคะ
หน่อ
กินคู่กันบอกเลยว่าแซ่บมากๆ
เมนู
ตามใจคุณแม่เสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วดีใจมากๆเลยค่ะ
ทำ
เพราะว่าคุณแม่น้องแพทบอกว่าอร่อย